ครับมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันอ้นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันอ้น
โอเคมาครับรถเร็วที่102จากเชียงใหม่ไปกลางนี่อันวันกลับมา แนวตามทีเซน43 EC 134ครับมาตาม
ที่สถานีบางมูลนากที่สถานีบางมูลนากท่านผู้โดยสารที่จะลงสถานีบางมูลนากโปรดตรวจสอบดูสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาจะลงจากขบวนรถที่ถูกต้องด้วยนะคะขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาที่1ขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่102โดยส่งผู้โดยสารจากสถานีเชียงใหม่ไปทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์มีตั๋วเช็คการโดยสารและผู้โดยสารที่นั่งภายในขบวนรถเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะคะ
เออก็ที่มันแข่งกีฬาไงมันเอาของไปเยอะไง
ขบวนนี้ว่างจากสถานีบางมูลนากไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ชุมแสงสถานีปากน้ำโพสถานีนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ
สำหรับ109นี้ไอ้ขอโทษสำหรับ102นี้ออกบางนาแล้วบาดี ชุมแสง ปากน้ำโพคอนสวรรค์นะ น้ำโพ ช่องเขตตันเซน หนองโพ ตา คี ขากลับฝนตกเลย
ฮะ
ฝนตก
ไม่ตก
ฝนตกขากลับฝนตกเลย
เอออ๋อวันนั้นเหรอ ที่ไปเหรอตกป่ะ
ตก ตกตั้งแต่อยุธยาแล้ว
เออตกฝนตกตลอด ฝนตกตลอด
เป็นไทยต่อไปครับมาพูดแค่นี้เนี่ย